ครับมาโอเคนั่นแหละครับนั่นแหละ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวิชาญสุมาลีจากช่อง WichanPhoto ช่องของเราคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพครับ แล้วก็คลิปนี้เหมือนเช่นเคยครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือคลิปที่ผมไปเยี่ยมน้องเก๊กที่จังหวัดน่านไปช่วยน้องเก๊กกับเพื่อนๆเนี่ยในการ set up ชมรมถ่ายภาพที่จังหวัดน่านรวมไปถึงการเอาภาพถ่ายที่ถ่ายได้นะครับ มาส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านด้วยแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะไปร่วมมือกับน้องๆในการจัดทริปถ่ายภาพที่จังหวัดน่านด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าที่จังหวัดน่านมี location ในการถ่ายภาพที่สุดยอดมากมันสวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติที่ ผมคิดว่ายังมีคนไปเปิดมุมน้อยมากๆเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมช่องของเราเป็นครั้งแรกผมอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆเลยและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเรียนรู้การถ่ายภาพอย่างจริงจังโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถ่ายภาพในสตูดิโอด้วยไฟแฟลชนะครับ การถ่ายภาพแนวนี้เป็นอะไรที่หาองค์ความรู้ยากมากๆเลยถึงแม้ว่าหาได้ก็ยังทำความเข้าใจยากอีกต่างหากนะครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยเอามาเรียบเรียงมันให้มันเข้าใจง่ายแล้วก็สามารถที่จะเอาไปฝึกหัดด้วยตัวเองได้ด้วยโดยแพ็กเกจนี้นะครับมันจะประกอบไปด้วยหนังสือแล้วก็วิดีโอ tutorial แล้วก็ preset action 3 อย่างรวมอยู่ในอันเดียวกันเลยนะฮะคุ้มสุดๆครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะไปกดดูรายละเอียดใต้ลิงก์ ที่อยู่ใน description ของวิดีโอนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเรียนรู้การถ่ายภาพกับผมโดยตรงที่สตูดิโอของผมหรืออยากจะเรียนรู้แบบเป็นกลุ่มหรือเดี่ยวที่อยากให้ผมไปหาก็สามารถที่จะจับกลุ่มกันแล้วก็ติดต่อแอดมินผมมาได้จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับรวมไปถึงใครที่อยากออกทริปนะครับผมก็มีลิงก์ที่จะไปเช็คตารางทริปที่ผมจะจัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งทริปที่ผมจะจัดขึ้นร่วมกับน้องๆกลุ่มที่จังหวัดน่านนี้นะฮะจะจัดขึ้นเร็วๆนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย ทีนี้เราจะไปดูกันต่อครับในคลิปนี้ว่าการสำรวจทริปใน EP ที่ 2 ที่จังหวัดน่านของผมเนี่ยจะสนุกสนานแล้วก็ได้มุมมองใหม่ๆที่เตรียมพร้อมเอาไว้จัดทริปให้เพื่อนๆได้ดูกันมากน้อยแค่ไหนไปดูกันครับ ตอนนี้น้องๆทีมท่องเที่ยวน่านใต้นะครับพาผมขยับมาอีกสถานที่หนึ่งเป็นวัดที่น่าสนใจต่อเนื่องจากวัดเมื่อกี้ขยับมานิดเดียวประมาณกี่กิโลเมตรครับ
ครับ ประมาณ2 กิโลครับ
เดี๋ยวให้น้องอาร์ตอธิบายนะครับว่าที่นี่คือที่ไหนแล้วก็ตอนที่ผมดูตอนนี้สวยงามมากเลยครับ
ประมาณ2 กิโลเมตรก็คือ ครับ อันนี้คือวัด หนองเตาชื่อเดิมนะครับคือวัดหนองเตาอยู่ในตำบลศรีสะเกษอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านก็คือจะเป็นวัดใกล้ๆจากวัดพระธาตุศรีสะเกษเมื่อกี้ครับ
ที่เราไปเมื่อกี้
ที่เราไปเมื่อกี้อ่ะวัดเนี่ยจะเป็นส่วนมากวัดใน จังหวัดน่านอ่ะวงเล็บ ก็คือในอำเภอนาน้อยจะเป็นวัดที่เป็นวัด สร้างขึ้นมาเป็นวัดแก้บนในยุคของสมัยก็คือพอหลังจากไปรบที่อื่นชนะก็จะมาสร้างกษัตริย์
แก้บน หมายถึงกษัตริย์ไทยเราไปรบ
ใช่ครับจะพูดได้ว่าถ้ารบชนะก็จะมาสร้างวัดวัดก็เลยจะค่อนข้างที่จะเยอะทางด้านใต้
อ๋อ
ครับ
พี่เคยดูเรื่องละตอนดูหนังเรื่อง
พระนเรศวร
พระนเรศวรหรือว่าเรื่องสุริโยไทย
ใช่ครับ ครับ
เวลากษัตริย์ยกทัพไปตีชนะเขาก็จะสร้างพระธาตุสร้างวัดเอาไว้เป็นการแก้บนว่า
ครับ ครับ เขาก็จะ
บนขอให้รบชนะอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อนึกออกแล้วนึกแล้ว
ใช่ครับลิบรอนแบบประชาชนหรือว่าชาติพันธุ์ที่อยู่กลุ่มนั้นๆเพื่อเกณฑ์กะเกณฑ์มาสร้างวัด
อ๋อคือยังไงนะเดี๋ยวอธิบายอีกที
ก็คือเหมือนกับว่าเอามาเป็นทาสหมดเลย
เฉลยศึก
จะเอาเชลยศึกมาสร้าง
เอาเชลยศึกมาสร้างคือ
เพื่อริดรอนกำลัง
ริดรอนกำลังลงเพื่อเอามาสร้าง
โอ้ story เพิ่มเข้าไปอีกโอ้โห
ส่วนมากก็จะเป็นวัดในอำเภอนาน้อยนาหมื่นวัดแก้บนหมดเขาเรียกว่าวัดที่สร้างเพื่อแก้บน
อืม อ่าอ่า
ก็จะอยู่ในยุคของสมัยพระนเรศวรนะฮะก็
อืม
วัดก็จะแบ่งเป็น ที่เห็นนี่คล้ายๆฉิมไม่ใช่ฉิมนะเป็นหอพระไตรปิฎก
สิมหมายถึงเรากำลังอาจพูดถึงสิมอีสาน
สิมนี่คือ อีสานสิมอีสานแต่ตอนอันนี้คือข้างในอ่ะจะบรรจุพระไตรปิฎกไว้
อ๋อ อ๋อ
คนล้านนาจะค่อนข้างที่จะยกพระไตรปิฎกขึ้นสูง
พระไตรสูงสูงเพราะว่าที่พี่ดูเนี่ยลักษณะของผิวข
ครับ
องโบสถ์หรือว่าของ ไอหอพระไตรเนี่ยหรือแม้กระทั่งพญานาคนี่ที่นี่แอบคล้ายๆของอีสานอยู่นิดๆอยู่นิดๆนะ
หอพระ แอบคล้ายๆอีสานครับเพราะ เป็นการเลื่อนไหลทางวัฒนธรรม
อ๋อครับในสมัยโบราณ
ในสมัยโบราณ
มีความคล้ายกับสิมอีสานอยู่นิดๆ
ครับ
ต่างจากวัด
อายุ
ที่พี่เคยเห็นทางภาคเหนืออยู่พอสมควรเนาะ
ต่างจากวัด ครับใช่ครับ
วันนี้เราก็เลย เดี๋ยวน้องๆกลุ่มท่องเที่ยวน่านใต้เนี่ยก็จะบรรจุวัดนี้เข้าในรูทเดียวกับวัด
วัดศรีสะเกษวัด
ศรีสะเกษเพราะว่าระยะทางใกล้กันแล้วที่นี่เนี่ยอาจจะไม่ใช่วัดที่ดู อลังการอะไรนะฮะดูเป็นศิลปะสมัยเก่าแล้วก็ดูเก่าแต่ว่า story เนี่ยเยอะมากจริงๆด้านหลังนี่มีวิหารเก่าอายุพันปี
ด้านหลังก็จะมี วิหารเก่าที่ชำรุด
ชำรุดแล้วเหลือแต่ฐาน
แต่ก็ครับเหลือแต่ฐานเพราะว่าด้วยคำว่า อัคคีไฟ ครับ
โดนไฟไหม้เนาะ
โดนไฟไหม้ครับ
ที่นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่มีความสวยงามในแบบแปลกตาแล้วก็ที่สำคัญคือมี storytelling ที่น่าสนใจนะครับก็คือการ
ครับ
เกณฑ์เชลยศึกมาเพื่อริดรอนกำลังแล้วก็สร้างวัดแก้บนในสมัย
ครับ สร้างวัดขึ้นมา
โบราณนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาน้องๆนางแบบนะครับน้องฝนมายืนถ่ายแล้วก็หามุมสวยๆไปให้เพื่อนๆที่สนใจมาเที่ยวน่านใต้เนี่ยได้มาตามมุมก็เรียกว่าตามมุมถ่ายเช็คอินกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาน้องๆนะครับเดินรอบโบสถ์ดูแล้วก็หามุมสวยๆถ่ายกันเดี๋ยวเราไปตามดูกันครับว่าเราจะได้มุมไหมไปดูกันครับ เดี๋ยวพี่เราลองมุมทางนี้จะสวยกว่ามุมด้านนู้นเพราะว่า ด้านนู้นถ่ายมามันจะติด ศาลาซึ่งยุคไม่ค่อยตรงกันแต่ว่าด้านนี้มันก็ติดประตูของวัดกับ
ครับ
เดี๋ยวเราลองวางแบบไว้ที่ตรงนึงแล้วก็ลองเอาน้องเข้าไปถ่ายโคลสอัพตรงไอ้ พญานาคตรงนั้นเนาะแล้วก็หัวบันไดตรงนี้ลองดู
ครับ
ครับให้น้องยืนตรงนี้ จริงๆแล้วเจ๊นะ วันนี้เราเลือกไม่ได้เพราะเราเป็นช่วงสำรวจเนาะแสงก็อาจจะ
ครับ ใช่
ไม่ถ่ายตามทฤษฎีเท่าไหร่
จริงๆแสงจริงเราไม่ถ่ายกันเวลานี้อยู่แล้วครับ
ใช่
เวลานี้เป็นเวลานอน
ให้น้องขึ้นไปยืนบนตรงนั้นก็ได้
วัดนี้จะแสงเช้าสวย
ขึ้นได้ไหม
เอาลอง
แสงเย็นก็สวยแสงเย็นได้ฟ้าบลู
อันนี้นี่ยืนมาที่ตรงนี้
อันนี้บันไดนาคครับ
แอบคล้ายสิมีสารอยู่นิดๆนะนี่
ครับ
ภาพเขียนก็คล้ายๆนะ
คล้ายๆกันครับ
ครูอาเรียกว่าอะไรนะการเลื่อนไหลทางวัฒนธรรม
เป็นการเลื่อนไหลทางวัฒนธรรมครับที่เรารับทั้งสองฝั่งเพราะว่า
คล้ายๆ
ขวามือของเราก็คือข้ามไปเนี่ยไม่กี่ดอยก็เป็นลาว
อ๋อ
เราก็
ใช่ใช่เรานี่เราอยู่ติดลาว
สองประเทศเป็นประเทศลาวใช่ครับ
ติดลาวครับใช่
เราติดลาวอยู่ชายแดนลาวนี่ชัวร์นี่คือมีการเลื่อนไหลทางวัฒนธรรมกับลาวแน่นอน
ครับเราอยู่ชายแดนลาว มันเป็นการเลื่อนไหลทางวัฒนธรรมแล้วยิ่งสายใต้เราก็ติดลาวอยู่แล้วอุตรดิตถ์เนี่ยรับ
ครับ
อ๋
ใช่
อิทธิพลฝัก
อ
ทางเมื่อก่อนอำเภอ
ปากท่า
ฟากท่าน้ำปาดเป็นของอนาน้อย
อืม ใช่ครับ
ครับแล้วก็
อ๋อเพราะว่าพี่รู้สึกแบบมันพี่ไปสำรวจศิลป์ที่อีสานบ่อยพี่รู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนลาวนี่เดี๋ยวเราเดินไปดูนาคตัวนั้นนะนาคลาวชัดๆเลยนะ
ครับ ครับเป็นการเลื่อนไหล
ก็ข้ามไปก็ลาวครับ
แต่ว่าอันนี้โดยวัฒนธรรมเหนือนี่คือเรายืนอย่างนี้ได้ใช่ไหม
แบบนี้ได้เลยคนเหนือจะไม่ถือผู้หญิงสามารถเข้าในโบสถ์ในวิหารเนี่ยได้หมดเลยครับ
โอเคไม่ติด เข้าโบสถ์นะได้แต่ศิลป์อีสานบางที่นี่ไม่ได้นะครับ
ไม่ให้ครับ
ครับได้
ต้องถาม
ถ้าอีสานไม่ให้
ครับ
เดี๋ยวเรามาถ่ายใบนี้กันก่อนนะครับ หันหนีเลยอย่างนั้นก็ได้ลูกหนึ่งสองหันกลับมานิดนึง นิดนึงก็มองกล้องนิดนึงก็ได้มองกล้องหันไปอีกลูก หันมาหาครูเลยหันมาตรงตัวเลย นิดนึงโอเคนั่นแหละ ผมลูกเปิดผมนิดนึง โอเคสวยสวยสวย โอเคมาทีมงานเรามาถ่ายครับ
ครับ
เปลี่ยนกัน เก็บเข้าไป จะได้ตรงนี้ใบหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปถ่ายตรงพญานาคนั้นอีกใบหนึ่ง
ครับครับเดี๋ยวนะครับ
จ้า ไว้สวย
ฝนทำท่าเดินลงบันไดสิลูกเดินก้าวจึ๊กลงมาก้าวหนึ่งมาตรงกลางใหม่นะ พี่เจอมุมนี้ ครับ ครับมาโอเคนั่นแหละครับนั่นแหละมุมนี้สวยครับ โอเค ทำท่าเหมือนหนู มองอะไรขึ้นไปบนเมอลอยไม่ต้องมองกล้องดูดิลูก ทางนี้เลย
จะนำ
นี่ครับตอนนี้เราเอามาดูมุมนี้นะฮะก็จะเห็นภาพวาดที่อยู่ข้างหลังน้องอ่ะเห็นไหมฮะเอากล้องตัวตรงนั้นก็ได้ครับคุณตรงจะเห็นภาพวาดที่อยู่ข้างหลังน้องเป็นองค์ประกอบด้วย สวยมากเลย เราใช้ perspective ของตัวโบสถ์นะครับผลักออกไป
ครับใช่ใช่ใช่โอเค หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมุมนี้ก็สวยนะแอบคล้ายๆของจีนนะถ้ามุมนี้ตรง
ใช่ ผมกำลังจะทักว่าไอ้ตัวเขาเรียกอะไร
เขา
หลังคาเป็นชั้นๆอ่ะ
เป็นการเลื่อนไหลวัฒนธรรม
ดีลูกมุมนั้นสวยมากหนึ่งสองสาม
ก็ประตูในพี่ดู ลายประแจจีน
เอาเหรอ
มันเป็นลายกุญแจจีนเราได้รับอิทธิพลเต็มๆจากภาคกลางลงมา
จากการค้าขายเนาะ
เราถึงบอกว่าเป็นวัดแก้บน
เออว่ะมันลายประแจจีนจริงๆว่ะพี่ <laughs> ถ้าสังเกตจริงๆ
ลายกุญแจจีนค่ะ
เออว่ะ
บนประตูก็จะมีแก้วจืนก็คือเป็นกระจกที่สามารถพับได้
โอเคเมียงมองมาทางนี้นะลูกหนึ่ง
อ๋อ
กระจก
สองสามดีค่ะ
เขาเรียกว่าคนเหนือจะเรียกแก้วจืน
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ เอาคนเล็กสองแล้วก็ถ้วยอันเดียวครับ
ครับทุกคนเขาร่มไปทำไมไม่ไปขายกันในร่ม มา
อย่างนั้นไม่ละ
เซนส์ผมถูกครับที่นี่ก็คือเป็นวัดที่ได้รับอิทธิพลของศิลปะลาวเนาะเพราะว่าไปไปมามาพอเรามานึกถึงแผนที่แบบคำนวณถูกต้องก็คือมันอยู่ติดกับชายแดนลาว
อิทธิพล ครับ มันอยู่ใช่ครับ
นิดเดียวเองดังนั้น ว่าเรียกว่าอะไรนะอาการ
มันเป็นการเลื่อนไหลของวัฒนธรรมก็คือ
ทำ
พอไปแต่งงานพออพยพ
แต่มันก็จะศิลปะก็จะข้ามไปข้ามมาคืนข้ามมา
ศิลปวัฒนธรรมมันก็จะกลืนกันครับข้ามไปข้ามมา แม้แต่เรื่องผ้าเรื่องอะไรครับ
ที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วถ้าถ่ายเป็นมุมกว้างเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเป็นรูทรองเนาะเพราะว่า ตัวโบสถ์เองตัวหอ เขาเรียกอะไร
อุโบสถวิหาร
หอเนี่ย
หอพระ
อ๋อ
หอพระไตร
ไตรปิฎก
หอพระไตรครับ
ก็เหมือนกับว่ามันอยู่ปนกับศิลปะยุคใหม่อาคารสมัยใหม่ถ่ายรูปอาจจะไม่สวยแต่พอเราไปบล็อกมุมแคบๆถ่ายเนี่ยมันกลับได้รูปที่สวยแล้วก็แปลกตาเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูครับมีมุมที่ดูมีความคลาสสิกดู
ครับ
ถ่ายที่อื่นไม่ได้อะมันมีมุมที่สวยงามอยู่เดี๋ยวผมเอาไปให้เพื่อนๆดูนะครับดังนั้นวัดนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดถ้ามารูทน่านใต้เนาะ
ครับผม
ต้องบรรจุรูทนี้เข้าไป
ครับ
แล้วก็มันอยู่ใกล้กับวัด
พระธาตุศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษนิดเดียวเองครับอันนี้วัดชื่ออะไรนะ
ครับ
วัดหนองเตาครับ
วัดหนองเตาครับ
วัดหนองเต่าแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเราก็จะเคลื่อนที่ไปอีกที่หนึ่ง
หนอง เตาครับ หนองเตาเตาที่แปลว่าสาหร่ายน้ำจืด
เตา
อ๋อ
ที่นี่เขาเรียกเตา
มันจะลักษณะครับ
สมัยก่อนเขาเรียกตรงนี้มันเป็นหนอง
วัด หนองเตา
ถ้าภาษาอีสานเขาจะเรียกเทา
เป็นหนอง เทา
อ๋อเตานี่คือหมายถึงเทา
เทา
เทาใช่ครับ
อืม
อ๋อหนองที่เต็มไปด้วย
ครับ ใช่ครับครับสมัยก่อนตรงนี้
ครับใช่ครับ
เตาหรือเทา
จะเป็น
เตา
หรือเทา
ใช่
เทา
ภาคอีสานก็คือเทา
ครับ ครับ
ป่นเทาลาบเทา
สาหร่าย
สาหร่าย
สาหร่ายน้ำจืดชนิดหนึ่ง
สาหร่ายน้ำจืด
ครับ
ที่แซ่บมากกินเป็นป่นนะ
ใช่ครับใช่
ครับ
อันนั้นความหมายที่มาที่ไปคืออย่างนั้นเนาะเดี๋ยวตอนบ่ายเราไปที่วัดไหนนะ
ครับ
วัดดอนมูลครับ
วัดดอนมูลครับ
ไปดอนมูลไปที่อำเภอ
เป็นอำเภอ
หน้าหมื่น
อำเภอน้ำมูล
น้ำ
นั่นเป็นไฮไลท์ที่สวยงามเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของน่านใต้เลยเดี๋ยวติดตามกันไปนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ตอนนี้ทีมงานของเราก็เคลื่อนมาอีกจุดหนึ่งให้อาร์ตเล่าพี่ฟังหน่อยว่าที่นี่คือที่ไหนครับ
ครับ อันนี้คือใต้สุดของน่านก็คือวัดดอนมูลครับ
อำเภอ
อำเภอนาหมื่นครับ
เราขยับมาจากเมื่อเช้า
อันนี้คือขยับจากเมื่อเช้าคืออำเภอนาน้อย
อ๋อ
ครับห่างกันประมาณ30กิโลครับ
วัดนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
วัดนี้ก็คือวิหารจะเป็นวิหารทรงไทยลื้อถ้าครับก็จะได้รับอิทธิพลแบบลื้อแต่เป็นคน อยู่ในโซนของคนเมืองแต่เป็นการอพยพครับส่วนมากดูจากวิหารก็คือจะเรียกว่าวิหารทรงแม่ไก่ เพราะว่าทำไมถึงเรียกแม่ไก่เพราะหลังคาเขาจะเตี้ยก็จะเป็นอิทธิพลของชาวไทยลื้อครับส่วนมาก
อ๋อแสดงว่าชุมชนโซนนี้ก็จะเป็นไทยลื้อ
ครับ ในสมัยเมื่อก่อนจะเป็นอิทธิพลของไทยลื้อหมดเลยแต่ตอนนี้ด้วยความว่าสังคมเมืองด้วยอะไรด้วยก็จะเลือนหายไปถูกกลืนวัฒนธรรมบ้าง ชาติพันธุ์อื่นผสมบ้างครับ
อันนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะมาสำรวจแหล่งท่องเที่ยวของ น้องๆที่ตั้งใจจะทำ เป็นชมรมถ่ายภาพแล้วก็ท่องเที่ยวของกลุ่มท่องเที่ยวน่านใต้เนาะ
ครับ
วันนี้เราก็มาสำรวจแล้วก็หาจุดถ่ายรูปด้วยวันนี้เราก็จะพา น้องนางแบบน้องฝนเนาะมาถ่ายตรงนี้ด้วย
ครับ
แล้วเราสำหรับทริปนี้เนี่ยจุดนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะสำรวจกันหลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็จะไปทำคอนเทนต์เพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็มีการจัดทริปเนาะ
ใช่ครับ
เก๊กกับต๊อกก็จะ สำรวจไปเรื่อยๆตัวพี่เองถ้ามีโอกาสตัวผมเองก็มีโอกาสก็จะมาจอยกับน้องๆเรื่อยๆมีอะไรน่าสนใจในเขตน่านใต้นี่เยอะโดยเฉพาะเห็นเก๊กเล่าพี่ฟังเรื่องผีตองเหลืองเนาะ
ใช่ครับ
ชนเผ่าผีตองเหลืองแล้วก็มีอะไรอีกนะเผ่า
เผ่าม้ง
เผ่าม้ง
ม้ง
มีเผ่าม้งที่น่าสนใจ
แล้วก็เราก็จะสำรวจกันไปเรื่อยๆแล้วก็นำเสนอออกมาเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็นไปได้เราก็จะจัดทริปเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ story ที่น่าสนใจของ แหล่งท่องเที่ยวในโซนน่านใต้นี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะ
ครับ
ถ้ามีโอกาสแต่สำหรับคลิปนี้เราก็จะปิดทริปวันนี้ในการสำรวจ ที่วัดแห่งนี้ก่อนวัดดอนมูลนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวน้องๆจะมีทั้งเพจเนาะ
ครับ ครับมีเพจ
แล้วก็กลุ่มเดี๋ยวพอตั้งเสร็จเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
จะชื่อว่าสรุปแล้วได้ชื่อว่า
แอวน่านใต้
แอลน่านใต้อ่ะเป็นแอลน่านใต้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างไปติดตามข่าวสารใครอยากจะมาร่วมทริปก็ติดต่อมาทางผมได้ทางช่องทางเราก็ได้หรือติดต่อไปทางน้องเก๊ก
ครับ
แล้วก็น้องต๊อกได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พวกเรากิจกรรมของเราในการสำรวจท่องเที่ยววันนี้ก็จะจบลงที่เท่านี้แต่ว่าเราก็ยังจะถ่ายรูปกันต่อนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามดูกิจกรรมของเรามาจนจบคลิปนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
สวัสดีครับ